สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องผลคูณของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ ผลคูณของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ซึ่งเราจะมีสูตรก่อนนะครับ Product to Sum Formulas Product to Sum Formulas คือ สูตรที่หนึ่งครับ สอง sin a cos b เท่ากับ sin sum บวก sin diff ข้อ สอง สอง cos a sin b เท่ากับ sin sum ลบ sin diff sum ก็คือการบวกกัน diff คือการลบกันนะครับ สูตรที่สาม สอง sin สอง sin a cos a cos เหมือนกันนะ จะได้ cos sum บวก cos diff สูตรที่สี่ สูตรนี้นะครับ สอง sin a sin b เท่ากับ cos diff ลบ cos sum นะครับ เนื้อหาการเรียนรู้ครับ เป็นการฝึกใช้สูตรนะครับ ผลคูณของฟังก์ชันนะครับ ต่อไปการหามุมของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์และก็เน้นการใช้มุม ศูนย์ สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ วันนี้เรามาฝึกการใช้สูตรดูนะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับ จงหาค่าของ สอง ไซน์ สามสิบ องศาคูณ cos หกสิบ cos หกสิบ องศา โดยจะให้สูตรของ Product to Sum Formulas นะครับ เราใช้วิธีนี้ก่อนนะครับ ปกตินี่นักเรียนใช้วิธีปกติก็ทำได้ครับ คุณลองใช้สูตรครับ สอง sin a cos b เข้าสูตรที่หนึ่งครับ a ก็คือ สามสิบ องศา b ก็คือ หกสิบ องศา สอง sin a cos b ได้เท่ากับ sin sum บวก sin diff แล้วก็ใช้สูตรได้เป็น sin sum บวก sin diff ถูกครับแทนค่ามุมไปครับ อันนี้คือ สามสิบ องศา อันนี้ หกสิบถูกครับ อันนี้ก็ สามสิบลบหกสิบ ทันนะครับ ก็จะได้อะไรขึ้นมาครับ เป็น sin เก้าสิบ องศา เกิดจาก สามสิบ บวก หกสิบ ได้เก้าสิบ ส่วนนี้เกิดจาก สามสิบ องศา ลบ หกสิบ องศา ได้ลบ สามสิบ องศา ถูกไหมครับ อ่าอันนี้ sin เก้าสิบ มีค่าอะไร เรามาใช้เรื่องวงกลมหน่วยประกอบนะครับ วงกลมหน่วยนะครับ นี่ครับผู้ใส่แกน x y นะครับ ทันนะครับ ในตารางค่านะ ไซน์เก้าสิบได้หนึ่งจริงไหมครับ นั่นเรียกวัดขึ้นไปครับ วัดขึ้นไปตรงนี้ อ่าผู้ใส่พิกัดนะครับ นี่ครับ คำว่า เก้าสิบ วัดขึ้นไปครับ ทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไป เก้าสิบ องศา ตรงนี้ครับ มุม เก้าสิบ องศาเห็นไหมครับ ค่าไซน์เก้าสิบ ค่าของ y y มีค่าเป็นหนึ่ง ตรงนี้ครับเราหนึ่ง แล้วก็แทนได้หนึ่งไป ตรงนี้หนึ่งนะฮะ ต่อไป ไซน์ลบสามสิบ องศา ลบสามสิบ องศาเมื่อวัดเป็นทิศทางครับ วัดลงครับ อ่าเริ่มใหม่นะครับ วัดตรงนี้ครับ จากจุดพิกัดตรงนี้ครับ นะครับ พิกัดหนึ่งศูนย์วัดลงมา วัดลง นี่ครับ เห็นไหมวัดลงมาตรงนี้ คุณดึงไว้ชัดเจน ตัวนี้คือมุม สามสิบ องศา นะครับ สามสิบ องศาวัดลงมา พิกัดของ y ไซน์สามสิบ ก็มีค่าเป็นค่าของ y คือเศษหนึ่งสอง คราวนี้มันอยู่ในจภาคที่สี่ถูกครับ ค่า y ติดลบเห็นไหมครับ มันคือลบเศษหนึ่งสอง คือไอ้ไซน์สามสิบแบบมีค่าหนึ่งส่วนสองอยู่แล้ว แต่มันใส่เครื่องหมายลบเพราะว่าอยู่ในจภาคที่สี่ ค่า y คือข้างล่างเนี่ยครับ มันติดลบ มันถึงได้ลบหนึ่งส่วนสอง ถ้าคำตอบที่ได้ก็คือ เท่ากับหนึ่งก่อนใช่ไหมหนึ่ง บวก ลบหนึ่งสองคือลบศูนย์จุดห้า หนึ่ง ลบออก ศูนย์จุดห้า คำตอบคือ ศูนย์จุดห้า เองงั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดห้า ครับ โอเคไหมครับทันนะครับไม่งงนะครับ ต่อไปครับข้อที่สองครับ จงหาค่าของสอง cos สามสิบองศาคูณ cos หกสิบองศาเหมือนเดิมครับเน้นการใช้สูตรก่อนนะครับ cos A cos B สอง cos A cos B ก็ตรงกับสูตรที่สามถูกครับสอง cos A cos B ก็ได้ cos sum บวก cos diff ดูสูตรประกอบนะ ก็จะได้เป็น cos sum บวก cos diff แทนค่าลงไปครับ A คือสามสิบองศา B คือหกสิบองศา ตรงนี้ก็ได้นะครับสามสิบองศาบวกหกสิบองศาตรงนี้ก็สามสิบองศาลบหกสิบองศาอย่าอย่าสลับมุมนะครับใครมาก่อนขึ้นก่อนนะครับ ก็จะได้นะครับ cos เก้าสิบองศาบวก cos ลบสามสิบองศาอ่าก็มาพิจารณาวงกลมหนึ่งหน่วยครับเหมือนเดิมครับ นะฮะ อ่าดูตารางประกอบแล้วกันนะครับ cos ลบสามสิบองศาวัดลงมาครับ ภาพเดียวกันนะครับวัดลงมาที่ตรงนี้คือสามสิบองศานะครับ cos คือค่าของ x ตัวนี้คือค่าของ x ค่าของ x อันนี้คือค่าของ x เหมือนกันครับ cos คือค่าของ x อ่าตัวแรกก่อน cos เก้าสิบองศาแนวตั้งนี่ครับนะเก้าสิบองศา cos เก้าสิบได้ศูนย์ตรงนี้ใส่ศูนย์ไป บวก cos สามลบสามสิบองศาลงมาค่า cos คือค่า x ค่า x ได้บวกนะครับตรงนี้ ค่า x ด้านขวาได้บวกถูกไหมครับด้านซ้ายจะลบด้านขวาได้บวก อัน cos สามสิบองศาคือรูทสามส่วนสอง นี่ครับ โอเคไหมครับได้รูทสามส่วนสอง ก็ตอบรูทสามสองหรือค่าประมาณเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครับได้ครับเกิดจากอะไรครับ ถ้าหาต่อนะครับ รูทสามมีค่า หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ถ้าในคำนวณออกมานะ แล้วหารด้วยสอง มันจะได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นั่นเองตรงนี้ คำตอบอีกทีนะครับ โอเคนะครับตอบรูทสามเป็นสองก็ได้หรือ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ก็ได้ครับข้อที่สามครับสองไซน์สามสิบองศาคูณไซน์หกสิบองศาครูใช้มุมง่ายๆก่อนครับสองไซน์สามสิบองศาคูณไซน์หกสิบองศาจากสูตรเข้าสูตรที่สี่ถูกไหมสองไซน์ A ไซน์ B จะได้ cos sum ไอ้ cos diff cos diff ลบ cos sum อ่าเราใช้สูตรครับ จะได้ cos diff สามสิบลบหกสิบมุมห้ามสลับนะครับมุมห้ามสลับนะฮะ ลบ cos sum สามสิบ สามสิบองศาบวกหกสิบองศานะครับ ได้เท่ากับ cos ลบสามสิบองศาลบ cos เก้าสิบองศา ทันไหมครับจากรูปเดิมที่ครูทำให้ดูนะครับเหมือนเดิมนะครับลงนี้ นี่ครับ เอาพิกัดนี้เอาก่อน นี่ครับ cos ลบสามสิบองศาคือตรงนี้ครับวัดลงมานะครับวัดลงมาทวนเข็มไอ้ตามเข็มนาฬิกาวัดลงมานะครับตรงนี้ ครับ วัดลงมา ตรงนี้คือสามสิบองศา สังเกตนะสามสิบ หกสิบ เก้าสิบนะฮะโทรศัพท์ cos สามสิบ cos ลบสามสิบองศานะครับลงมานี้ ก็คือ cos สามสิบองศามีค่าเป็นรูทสามสอง มีค่าบวกนะฮะ ลบ cos เก้าสิบองศาตรงนี้ครับ มีค่าเป็นศูนย์ ข้อนี้ก็ตอบรูทสามสอง โอเคนะครับหรือ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ที่เราคำนวณออกมาเหมือนกันครับ นี่ครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับตอบเป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ด ได้เหมือนกัน โอเคนะครับข้อที่สามได้นะครับ ข้อต่อไปครับจงหาค่าของ สี่ ไซน์ หกสิบ องศา cos สามสิบ องศานะครับ โดยที่ใช้ สูตรนะครับ Product to Sum Formulas นะครับ sin cos สูตรที่หนึ่งถูกไหมครับแต่นี่เป็นสี่นั้นจัดเป็นสองคูณสอง สี่เกิดจากสองคูณสองนะครับเราจะได้อะไรขึ้นมาครับ นะฮะ ดูนะครับ นี่ครับถูกไหมฮะสองนะฮะสี่เกิดจากสองคูณสอง ตรงนี้ครับ สองคูณสอง สอง ไอ้สองนี้คือตัวนี้ครับ นะฮะสองไซน์หกสิบ cos สามสิบจะได้ไซน์ sum บวกไซน์ diff ส่วนสองนี่อยู่ข้างหน้านะครับตัวนี้อยู่ข้างหน้าอันนี้อยู่ข้างหน้านี้ โอเคครับทันนะครับ อ่าต่อไปครับแทน มุมเข้าไปครับก็จะได้เลยครับ อันนี้มุม A หกสิบ มุม B สามสิบ องศานะครับ หกสิบบวกสามสิบนะครับอันนี้ก็หกสิบลบสามสิบนะครับก็จะได้ นี่ครับสองคูณไซน์หกสิบบวกสามสิบได้เก้าสิบองศา อันนี้ไซน์ หกสิบลบสามสิบได้สามสิบองศาอันนี้ง่ายหน่อยครับถูกไหมครับได้คำตอบเลยครับอันนี้เราทราบว่าไซน์เก้าสิบมีค่าเป็นหนึ่งครับแล้วก็จากตารางสูตรตารางนะครับ สูตรตารางเนี่ยเอามาใช้เลยครับได้ไวขึ้นนะครับ ไซน์เก้าสิบมีค่าเป็นหนึ่งนะครับไซน์สามสิบองศามีค่าหนึ่งส่วนสองนะครับเอามาใช้ได้เลยนะครับก็แทนค่าไป คำตอบก็คือสามครับเพราะอะไรถึงได้สามนะครับตรงนี้ครับ ไซน์เก้าสิบมีค่าเป็นหนึ่ง ไซน์สามสิบองศามีค่าเศษหนึ่งสอง ถูกไหมครับ แล้วคูณด้วยสองอย่างนอกครับ ถ้าครูไม่บวกก็เอาสองเข้ามาคูณเลยนะสอง หนึ่งเป็นสอง บวก สองคูณหนึ่ง สองได้สอง สองมีค่าเป็นหนึ่งก็ตอบสามนี่ โอเคครับข้อนี้ตอบสามครับ ข้อต่อไปครับจงหาค่าของหก cos หกสิบองศาคูณ cos สามสิบองศา โดยเน้นการใช้สูตร Product to Sum Formulas นะครับเราวันนี้เราฝึกการใช้สูตรครับสอง cos cos ได้ cos sum บวก cos diff นะครับก็แทนลงไปครับก็จะได้เลยครับ ใส่เข้าไปก่อนครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ต้องใส่เลยครับ อ่าคุณชานะ สามถูกไหมครับ สามถูกไหมครับพอหกเกิดจากสามคูณสอง ไอ้สอง cos cos ก็ได้เลยครับสอง cos cos ได้ cos sum บวก cos diff ทันนะครับ ได้สาม อันนี้ได้ครับ cos เก้าสิบองศาถูกไหมครับ cos เก้าสิบองศาคุยในช้านะ บวก cos หกสิบลบสามสิบได้ cos สามสิบองศา โอเคไหมครับ ก็ได้สามคูณ cos เก้าสิบมีค่าอะไรครับอ่าถ้างั้นจำไม่ได้ครับ ให้ดูตารางช่วยครับ นะครับ cos เก้าสิบองศามีค่าเป็นศูนย์ก็ใส่ศูนย์ลงไปครับใส่ศูนย์ cos สามสิบองศา cos สามรูทสามสอง ครับ เอาสามเข้ามาคูณ สามคูณรูทสามได้สามรูทสาม ส่วนสองครับ โอเคไหมครับตอบแค่นี้ก็พอครับสามรูทสามส่วนสองนั่นเอง ได้นะครับโดยการใช้สูตรนะครับค่าของหกไซน์หกสิบองศาไซน์สี่สิบห้าองศา ปกติเราใช้วิธีใช้สูตรก็หาได้คำตอบครับนะฮะเรารู้เรารู้ว่าค่าไซน์มีค่าอะไรถูกครับไซน์หกสิบมีค่าอะไรไซน์สี่สิบห้าเราก็แทนค่าแทนค่าได้เลยแต่นี่เราจะฝึกเหมือนเดิมนะครับ หกไซน์หกสิบองศาไซน์สิบห้าองศา มันมาจากสองไซน์ไซน์นะครับ เราก็จัดใหม่ถูกไหมครับเป็นสองเป็นสามคูณสองไซน์หกสิบองศาไซน์สิบห้าองศาเราก็จะได้ อ่ากูเสีย โอเคถูกต้องก่อนนะครับอันนี้ขอใส่วงเล็บใหญ่แล้วกัน ตอนนี้ใส่สามถูกไหมครับ เพราะว่าหกเกิดจากสามคูณสอง สองที่หายไปก็รวมมาตรงนี้ครับนะครับสองไซน์ไซน์ได้ cos diff ลบ cos sum ตามสูตรที่สี่นะครับ สามคูณ ใส่นะครับได้เห็นชัดเจนนะครับ ก็จะได้ นี่ครับ หกสิบองศาลบสี่สิบห้าองศาได้สิบห้าองศา หกสิบบวกสี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยห้าข้อนี้ก็ตอบให้นะครับตอนนี้เราฝึกใช้สูตรก่อนนะครับจะไปสนใจเรื่องไอ้วง นะครับมุมก็ได้สามคูณ cos สิบห้าองศาลบ cos หนึ่งร้อยห้าองศา นะครับ โอเคครับข้อต่อไปครับ วันนี้เรามาฝึกใช้สูตรนะครับคำตอบเท่าไหร่ไม่ไม่จำเป็นนะครับสิบไซน์หกสิบสี่องศาคูณ cos เจ็ดสิบสององศานะครับสิบไซน์หกสิบสี่องศาคูณ cos เจ็ดสิบสององศาก็สูตรสองไซน์ cos ฮะมีไซน์ cos ถูกไหมครับ สังเกตสูตรหนึ่งสูตรสองจะเหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับอยู่ที่การสลับนะครับถ้าในแนวไซน์ขึ้นก่อนได้ไซน์ sum บวกไซน์ diff แต่ถ้าในแนว cos ขึ้นก่อนได้ไซน์ sum ลบไซน์ diff นะครับให้คุยย้ำสูตรที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าสิบก็เกิดจากห้าคูณสองถูกไหมครับห้าคูณสองเพราะฉะนั้นเราก็ได้ นี่ครับห้าคูณสองไซน์หกสิบสี่ cos เจ็ดสิบสององศาก็ได้เป็นไซน์ sum บวกไซน์ diff เราแทนมุมเข้าไปนะครับ คำตอบได้ห้าคูณไซน์ หกสิบสี่บวกเจ็ดสิบสองได้หนึ่งร้อยสามสิบหกองศา หกสิบสี่องศาลบเจ็ดสิบสององศาได้ลบแปดองศา นี่คือคำตอบนะครับ โอเคนะครับ ค่าเท่าไหร่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับฝึกการใช้สูตรครับ อ่าดูข้อต่อไปครับ อ่าอีกข้อนึงครับ จงหาค่าของแปดไซน์หนึ่งร้อยสิบสององศาคูณ cos หกสิบแปดองศานะครับครูย้ำใช้ใช้สูตรหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า ค่าขึ้นในไซน์ cos เราใช้สูตรหนึ่งถ้าขึ้นใน cos ไซน์ขึ้นในสูตรสองแต่สูตรเราสลับได้ครับถ้าเกิดเป็น cos นะครับเราสลับได้แล้วก็มาเพื่อให้ใช้สูตรหนึ่งไม่จำสับสนนะครับ แปดคือจาก สี่คูณสองนะครับเราก็จะได้ออกมานี่ครับสี่คูณสองไซน์หนึ่งร้อยสิบสององศา cos หกสิบแปดองศาก็ได้เป็น ไซน์ sum บวกไซน์ diff อ่าผลลัพธ์ได้อะไรครับ ได้ไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้ไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเรารู้รู้ถูกไหมครับแต่ไซน์สี่สิบองศาเราไม่ทราบไม่เป็นไรครับโอเคครับคำตอบแค่นี้ครับ โอเคนะครับน่าจะทำได้นะครับ นี่คือตัวอย่างที่คร่าวๆฝึกการใช้สูตรครับสำหรับวันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ